มาถึงคิวของลำโพงกันบ้างแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับลำโพงที่น่าสนใจมากๆ เป็นรูปแบบลำโพงแบบ สามจุดหนึ่ง Channel นะฮะ บอกเลยว่าเขาเคลมมาว่าตัวลำโพงเนี่ยนะครับ ลักษณะการขับเสียงเบสเนี่ยฟ้าสะเทือนแน่นอนเขาย้ำมาแบบนี้เลยนะครับ วันนี้มากับตัวไหน วันนี้ผมมากับ Jerry Power NH สาม นี่คือชื่อของเขานะครับจะฟ้าสะเทือนจริงไหม ลักษณะจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนไปสัมผัสกัน ลองไปสัมผัสกันดูนะครับ สเปคการใช้งานจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ power ของเขาตรงนี้พิเศษมากๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม ไอ เลยทีเดียว เสียงสะเทือนฟ้าอย่างแน่นอน อันนี้คือเขาเคลมมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ขนาดของลำโพงนะครับ ตัว sub bass ขนาดจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ บวกกับกลางแหลมอีก สาม ตัว ขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วนะฮะ Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์หก กิโลกรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ และสิ่งที่เขามีมาให้ในตัวกล่องมีอะไรบ้างนะครับ คู่มือการใช้งานบวกกับรีโมทและสายต่างๆนะครับ แบบจัดเต็มมากๆ พร้อมตัวลำโพง สามจุดหนึ่ง ที่พร้อมจะเสียบและใช้งานแบบจัดเต็มได้เลยนะครับ พอผมได้เห็นสเปคแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่ฟ้าจะสะเทือนพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าตัว power ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอ็ม ไอ เลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าสูงพอสมควรสำหรับลำโพงตัวนี้ที่เป็นรูปแบบ สามจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์และลักษณะวัสดุของเขากันก่อนละกันนะครับ ค่อยไปฟังเสียงกันว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะฮะ รูปแบบดีไซน์การออกแบบนะครับ ออกแบบมาเป็นรูปแบบลำโพงแบบ สามจุดหนึ่ง Channel นะครับ กลางแหลม center แล้วก็ sub bass ถือว่าแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปทีละส่วนนะครับ เริ่มตั้งแต่ sub bass กันก่อน รูปแบบการออกแบบปุ่มการควบคุมสามารถควบคุมได้ทั้งปุ่ม pause ปุ่ม play volume mode ต่างๆ ในการกดเมนูสามารถควบคุมแบบจัดเต็มได้เลย จุดเด่นคือปุ่ม mute นะครับ กรณีที่เราอยากจะปิดเสียงทันทีสามารถกดได้ที่ปุ่มนี้ถือว่าเจ๋งมากๆ แล้วด้านหลังจะมีช่องอะไรสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ จะมีช่อง Input Output อาร์ ซี เอ นะครับในการเชื่อมต่อลำโพงกลางแหลม พร้อมด้านหน้านะครับจะมีดอกลำโพงขนาดใหญ่เพื่อขับเสียงด้วย ต่อมาคือส่วนของ Mid High นะครับหรือกลางแหลมนั่นเอง การออกแบบเป็นรูปแบบข้อต่อ สอง ท่อนอันนี้ผมย้ำกับทุกคนไว้ก่อนนะครับมันเป็น สอง ท่อนนะฮะอย่าลืมปะติดปะต่อมันให้เป็นท่อนเดียวกันด้วย สามารถวางตั้งได้นะครับพร้อมมีฐานรองมาให้สะดวกมากๆ ต่อมาจะมีสาย อาร์ ซี เอ มาให้นะครับนำไปเชื่อมต่อกับ sub bass ได้ทันทีเพื่อเริ่มต้นการใช้งานนะฮะต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือลำโพง Center Speaker นะครับเพราะรูปแบบลำโพงตัวนี้เป็น สามจุดหนึ่ง ตัว Center จะสำคัญมากๆนะฮะออกแบบมารูปแบบกระทัดรัดสุดๆ พร้อมสาย อาร์ ซี เอ นะครับที่มีมาให้นำไปเชื่อมต่อกับ sub ได้ทันทีเพื่อเริ่มต้นการใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับวัสดุทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับตัว sub เนี่ยเป็นพลาสติกในแผงด้านหน้านะฮะส่วนตัวลำโพงเป็นเนื้อไม้ขับเสียงได้ดีอย่างแน่นอน ส่วนตัว mid high กลางแหลมนะครับแล้วก็ตัว center speaker เนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดผมย้ำกับทุกคนไว้ก่อนนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมด ฉะนั้นใครที่ชอบลำโพงแบบนี้ลักษณะแบบนี้วัสดุแบบนี้ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือส่วนของการฟังเสียง ผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกันในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ จะฟ้าสะเทือนอย่างที่เขาบอกไหมอยากให้ทุกคนตัดสินใจกันนะครับ ตัวลำโพงเป็น สามจุดหนึ่ง จะเป็นลักษณะยังไงลองไปฟังนะครับ เป็นลำโพงที่จัดเต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ พร้อมรูปแบบ สามจุดหนึ่ง บวกกับฟังก์ชันการใช้งานแบบคุ้มสุดๆ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้ Jerry Power เอ็น เอช สาม ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วนะครับ พร้อมราคาสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ